พูดเป็นครั้งสุดท้ายกับคนกลุ่มนี้ เป็นหยังถึงบ่พูดถึงฮักแพง มันก็จริงนะครับพี่น้องครับ อย่างที่หนุ่มโจเพิ่นได้กล่าว เพิ่นได้พูดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่สร้างประเด็นอยู่บ่เซาพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามฟังในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับ ถ้าเห็นว่ามันดีนะครับ มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นที่เฮาจะกล่าวถึงก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายและผมจะบ่เว้าอีกกับเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับ เกี่ยวกับประเด็นนะครับ ทำไมถึงไม่พูดถึงน้องฮักแพงนะครับ มีคนถามมาแบบนี้นะครับ ทั้งที่ตอนนี้นะครับ กระแสกำลังมาแรงเพิ่นว่านะครับ ผมต้องบอกตรงๆ ผมต้องยอมรับตรงๆ ผมบ่ได้ติดตาม ผมบ่ได้เบิ่งนะครับ ว่าน้องฮักแพงกระแสแรงหรือไม่แรง แต่นะครับ ฮักไผกะเชียร์คนนั้นไปสานะครับ อันใดนะครับที่มันจะสร้างแล้วเกิดประเด็นนะครับ กะอย่าสร้างเถาะเนาะ ขอร้องละหยุดเถอะนะครับ กับคนกลุ่มนี้นะครับ ยังมีมาเรื่อยๆครับ ผมต้องยอมรับนะครับ ว่าในคลิปของผมนี่ครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะปั่นนะครับ มาปั่นให้คนนั่น ให้คนนี่นะครับ หลงคล้อยตามคำพูดของเขานะครับ มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อันต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ณ ตอนนี้หลังจากที่หนุ่มโจนะครับ ได้เคลียร์อีหยังต่างๆนะครับพี่น้อง ได้เคลียร์หลังบ้านนะครับ แม่นความหนุ่มโจอีหลีพี่น้องครับ มันจะมีอยู่พวกนี้แหละครับพี่น้องครับ รวมไปถึงนะครับพี่น้อง อันนี้ครับ คนที่นะครับเชียร์น้องฮักแพงอยู่นะครับ พอเถอะครับ ผมบอกแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ พอเถอะครับ หยุดแซะหยุดปั่นนะครับ ถ้าคิดว่าช่องเจ้าของดีจริงนะครับ ไม่ควรนะครับ ผมต้องบอกไว้เลย ไม่ควรแซะ ไม่ควรปั่น ไม่ควรแขวะคนอื่นๆ ช่องอื่นๆ ที่เขาทำดีมาโดยตลอดนะครับ ที่เขาหวังดีนะครับ วิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ พี่น้องครับ เซาเฮ็ดพฤติกรรมนี้ซะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ ผมต้องพูดแบบนี้ว่ามันจะเกิดประเด็นบานปลายนะครับ เห็นว่าหนุ่มโจเพิ่นปราบปราม ก็เอาไปพูดนู่นนี่นั่น นะครับ เดี๋ยวเขาก็สิว่าแม่นแล้วมึงเป็น FC คนนั้น กูเป็น FC คนนี้นะครับ พอเห็นนะเขาเว้าไปถึงศิลปินที่ตัวเองรักหน่อยนึงก็บ่ได้นะครับ นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึงน้องฮักแพงนะครับ ผมบ่ได้มีหยังกับน้อง ผมเฉยๆ นะครับ ผมบ่ได้ติดตาม ผมบ่ได้มีข้อมูลอย่างลึกซึ้งที่จะต้องไปพูดถึงน้องนะครับ แต่ผมก็พูดอยู่เสมอนะครับ ผมบ่ได้เกลียด ผมบ่ได้โกรธ เพราะเขาบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังให้ผมเกลียดให้ผมโกรธ และเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะฉะนั้นผมเฉยๆ ผมบ่เฮ็ด บ่แม่นว่าผมซัง ผมจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ผมทำในส่วนเฉพาะที่ผมเห็นนะครับ ในส่วนเฉพาะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และคนอื่นๆ ที่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ผู้ใดติดตามผมมาจะเห็นนะครับ อย่างน้องบอมน้องแบมอย่างจั่งซี้นะครับ หรือน้องฟ้าใส หรือน้องโซเฟียอย่างจั่งซี้ ผมสิเฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าผมจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ และให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้เถอะครับพี่น้องครับ คนที่กำลังคิดบ่ดีนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา ปลุกปั่นให้คนอื่นคิดและคล้อยตามสิ่งที่ตัวเองคอมเมนต์มานี่ครับพี่น้องครับ เพื่อที่จะให้เกิดกระแสต่อๆ ไปนะครับ ผมบ่ขออ่านแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านะครับ ถ้าอ่านไปแล้วมันมีผลกระทบกับอีกคนนึง เดี๋ยวก็เป็นประเด็นเป็นกระแส เฮ็ดให้เขาทะเลาะกันผิดกันอีกนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ กลุ่มนี้นะครับ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดพี่น้อง ถ้าผู้ใดนะครับ พูดถึงแซะถึงนะครับ บุคคลที่สามหรือบุคลากรอื่นที่เฮาบ่ได้พูดถึงบ่ได้เอ่ยถึงนี่ครับ ผมขออนุญาตลบคอมเมนต์นั้นๆ เด้อครับพี่น้องครับ เพราะทุกคอมเมนต์ผ่านตาผมอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ ผมต้องบอกไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันช่องของเราด้วยนะครับ จะได้บ่เกิดปัญหาในภายภาคหน้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ รักไผเชียร์ไผ เฮ็ดไปครับ ตามครรลองของเฮา ตามวิถีของเรานะครับ อย่าก้าวก่าย อย่าล้ำเส้นซึ่งกันและกันพอนะครับ พี่น้องครับ เอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้นะครับ พี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับ